สวัสดีครับผมก้าวสระแก้วนะครับก็อยากจะมีโอกาสได้ขอบคุณพระเจ้า เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าที่พระเจ้าได้อวยพรในเรื่องของการงาน เข้ามาในครอบครัวของเรานะครับ ก็เราทำงาน ในครอบครัวที่เป็นอาชีพในครอบครัวของเราที่เราก็ทำไม้กวาด และเป็นครอบครัวของเราด้วยกันในหลายๆคน บรรดาพี่น้องของเราก็แบ่งกันทำ แต่ มีช่วงหนึ่งที่ งานของเรามันมีเยอะแต่ว่ามีลูกค้าน้อยที่สั่งเข้ามา แล้วก็งานเราออกในแต่ละครั้งมันก็ไม่หมด มันก็ยังเหลือค้างไว้อยู่ แต่เราก็ ขอบคุณพระเจ้า และเราก็อธิษฐานกันว่าถ้ามีลูกค้าที่สั่ง รายใหญ่ๆเข้ามาถ้ามีออเดอร์อย่างมโหฬารเข้ามาเราก็จะสามารถส่งงานออก ได้หมดในแต่ละครั้งในแต่ละครั้งก็จะไม่มีค้างหรือเหลือไว้เลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ อธิษฐานได้จับมือกันอธิษฐานว่าขอพระเจ้าทรงนำและขอพระเจ้าอวยพรที่จะมีลูกค้าที่จะโทรและสั่งเข้ามาที่มีออเดอร์ที่เยอะๆที่เราจะสามารถที่จะส่ง งานของเราออกไปได้หมดอะไรประมาณนี้แต่เราก็ได้ รับงานเข้ามาจริงๆครับ และพระเจ้าก็อวยพรให้ มีลูกค้าคนหนึ่งเข้ามาโดยที่เราไม่คิดเลยว่าจะเข้ามาจริงๆจากปกติเราก็จะส่งอยู่ ในบ้านในหมู่บ้านของเรา 700-800 ด้ามก็ถือว่ามันก็เยอะสำหรับเราแล้วแต่ว่ามีวันหนึ่งที่มีลูกค้าซึ่งเป็นอบต.ที่อยู่ในหมู่บ้านที่เข้ามาเขาก็ได้มาสั่งจำนวน 1,000 ด้าม พอมีมา 1,000 ด้ามเรารู้สึกดีใจเราก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้ามากนะแล้วก็ ถัดมาอีกเขาก็สั่งเข้ามาอีก 1,000 ด้าม แล้วเราก็ ขอบคุณพระเจ้าอีก แล้วก็ถัดเข้ามาอีกวันหนึ่งเขาโทรมาสั่งกับเราว่าเขาจะสั่งถึง 3,000 ด้าม โอ้เราบอกโอ้พระเจ้าคือขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยมีงานใหญ่เข้ามาจริงๆถึง 3,000 ด้าม แล้วก็ ส่วนตัวที่ผมทำ ไม้กวาดมากับแม่ก็ประมาณเกือบ20 ปีไม่เคยมีออเดอร์ที่จะสั่งเข้ามาถึง 3,000 ด้ามเลยแล้วผมก็หันไปถามแม่แม่ เคยมีลูกค้าเคยสั่งเข้ามา ตั้งแต่แม่ทำไม้กวาดมาเกือบ40 ปีมีเคยสั่งเข้ามาถึง 3,000 ด้ามไหมครั้งเดียวออเดอร์เดียวแม่ก็บอกไม่เคย ผมก็เลยถามแม่ว่าแม่รู้ไหมว่าเพราะอะไร แม่ก็ไม่ตอบแต่ผมรู้ว่าในใจว่าคือพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรถึงการงานนั้นเข้ามาภายในครอบครัวของเรา และขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสัตย์ซื่อในพระสัญญาของพระเจ้าเสมอว่าพระองค์จะทรงเลี้ยงดูเรา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพยานนี้